อ่ะ record ครับ เรียบร้อยใช่ไหม
ได้
ค่ะ
เอามาเหมียว
มะเหมี่ยวเอาเรื่องนี้ก่อนเรื่อง
ค่ะ
เอาละครเหรอละครก่อน
เรื่องละครก่อน สักนิดนึงสักคำถามหนึ่งแล้ว
ละครไปก่อนไปก่อน
เป็นไงบ้าง
ค่ะละครใช่ไหมคะ <laughs> ค่ะก็สนุกดีค่ะก็เป็นหนึ่งในนักแสดงเรื่องเจ็ดประจันบานค่ะของเหมียวรับบทเป็นนภาเป็น คนที่แฝงตัวเป็นพนักงานที่โรงแรมเพื่อมาสืบคดีค่ะ ก็แต่จริงๆแล้วเป็นพยาบาลค่ะ
อ๋อ
ใช
ต้องเรียนรู้บทบู
่
ต้องเรียนรู้อะไรยังไงไหมครับแม่
อะไรบ้างไหม
ไม่บูเรื่องนี้ใช้สมอง
เออ
แล้วไปฉีดเข็มฉีดยาอย่างเดียวป่ะ
<laughs> อะไรนะคะ ไม่ฉีดไม่ฉีดแค่รักษาแบบเพื่อนๆที่แบบว่าไปบาดเจ็บมาฮะ
อ๋อครับอืม มัน
ยากง่ายยังไง
ยากง่ายยังไงมันแตกต่างจากที่เคยเล่นมาอะไรยังไงไหมครับ
เรื่องนี้จริงๆต้องบอกว่า ค่อนข้างง่ายเพราะว่าพี่เวอร์ค่ะเพราะว่าพี่เวอร์บอกว่าเขาอยากให้นักแสดงอะเล่นเป็นตัวเองคือให้เราแบบกลับไปทำการบ้านแล้วเขาก็เหมือนแบบให้เราดีไซน์มาเลยว่าเราอยากเล่นยังไงให้อยู่ใน
อืม
scope ของ character ที่เขาเคยวางไว้ให้
ครับ
แล้วพอเราเล่นเขาก็อุ๊ยอันนี้ดีเล่นไปเลยเขาก็ปล่อยให้เราแบบว่าโชว์ศักยภาพเต็มที่ค่ะ
อืม
ก็เลยไม่มีอะไรเก่งเท่าไหร่
อืม
ฮะ
คู่กับใครคะ
คู่กับใครของเราเรื่องนี้
ความลับค่ะ
ความลับอืม ไม่มีใครหลุดออกมาเลยว่าจะต้องคู่กับใคร
<laughs> ความลับ
อืมแต่พอร่วมงานกับแบบกลุ่มคนแบบเพิ่มพระเอกอะไรอย่างหลายคนมันเป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศในกอง
ฮะ
มันมีความ
จริงๆสนุกค่ะเพราะว่าเพื่อนๆคือค่อนข้างจะเคยเจอตามงานหรือว่าเคยเล่นด้วยกันมาค่อนข้างเยอะแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าพอเรารวมตัวกันทีอะ
อืม
เราจูนกันติดง่ายมากแล้วเราก็แบบ
อืม
คือเราก็กลายเป็นว่าเราวางแผนกันว่าซีนเนี้ยเราจะเล่นแบบนี้ซีนนั้นเราจะเล่นอย่างนั้นคือเราก็ค่อนข้างเล่นให้ผู้กำกับเซอร์ไพรส์เช่นกันค่ะอะไรอย่างนี้
อ๋อ อืมกับเพราะแบบกระแสอาจจะแบบเปรียบเทียบว่าเวอร์ชันเก่าเวอร์ชันนู้นเวอร์ชันใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันเหมียวเรามองตรงนี้ไงบ้างว่า มันต้องมีแหละคอมเมนต์เนาะ
จริงๆมีอยู่แล้ว ใช่ค่ะเพราะว่าด้วยมันเป็นละคร
อืม
บางคนก็ถือว่าเป็นละครรีเมค
ถือว่า อืม
แต่ว่าพี่เวอร์บอกว่าไม่อยากให้เรียกรีเมคอยากให้เรียกว่าแบบอาจจะเอาชื่อเดิมมาแต่เปลี่ยนให้มันทันสมัยกับยุคปัจจุบันมากขึ้นอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าอยากให้ชมซีรีส์ด้วยความแบบสนุกแล้วก็
มาเติม อืม ครับ
joy ๆมากกว่าฮะ
อืม
ได้บู
ให้ฝากเนาะ
ไม่บู
ไม่
ค่ะ
ไม่ได้บูของเราเนาะไม่ได้บูเออ
ไม่บูเลย
คันไม้คันมือไหมอะเพราะทั้งเรื่องเขาบอกว่าบูกันกระหน่ำเลยอะ
เขาบูกันหมดเออเราอยากจะแบบ
ไม่คันเลยเพราะว่า
เราไม่ได้
ถ้าเราบูพ่วงกับอาจจะคันไม้คันมือกับเราแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> อยากจะ บูยังไงของเธอใช่ไหม
ใช่แบบว่า พอเธอะไม่ต้องบูแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออเราก็แบบนั้นเออ
ใช่
นะ
ค่ะ
ให้ฝากเนาะให้มะเหมียวฝาก เชิญชวนดูฝาก
ค่ะก็อยากจะฝากความสนุกของเจ็ดประจันบานด้วยนะคะก็เป็นซีรีส์แนวใหม่นะคะของทางช่อง7นะคะเป็นละครบู๊
อืม
comedy ค่ะก็ยังไงก็ไม่เคยเห็นแนวนี้ที่ไหนแน่นอนฮะ
อืมอ่ะ อัปเดตเนาะความคืบหน้าเรื่อง
ค่ะ
ของเรางานตรงงานแต่งตอน
งานแต่ง
ฮะ
นี้ไปถึงไหนอะไรยังไงแล้วครับแม่เหมียว
ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะ 90%แล้วค่ะ
โอ
ก็
้
มีการจองสถานที่เรียบร้อย
สถานที่
แล้วก็ถ่ายพรีเวดดิ้งทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่ารอให้
เรียบร้อยแล้ว
confirm 100%แล้วก็จะมาบอกวันอีกทีค่ะ
บอก โอ้ ไอ้นี่ทีมเป็นอะไรครับทีมงานแต่งเป็นแบบไหนที่เราวางไว้
คือรอบนี้คนถามเยอะ
ใต้น้ำไหม
เออว่าเป็นอะไร
มากว่าจัดใต้น้ำ
ใต้น้ำไหม
ใต้น้ำเป็นบก
หรือบนบก
อืม
หรือต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็คือจัดที่กรุงเทพค่ะก็เป็นโรงแรมปกติเลยแต่อาจจะแบบเป็นธีมอะไรนิดนึงที่สื่อถึงดำน้ำเพราะอุต้ส่าห์ไปขอที่ใต้ทะเลแล้วมันก็ต้องมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อ ดำนำ ที่ทะเลแล้ว อืมอืม
เพราะ
มะ
ประมาณ
พรีเวดดิ้งก็
เลิกแต่งงานประมาณก
กลางเดือน
ลางปี
กลาง
กลางปี
หรือเปล่า
ปีค่ะกลางปี
มิถุนาอืม
ประมาณเดือนห้าค่ะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ
เดือนห้ามิถุนา พฤษภามิถุนาเออเออ
ตื่นเต้นไหมคะ
ตอนนี้ยังค่ะเพราะว่าช่วงนี้มีเรื่องให้แบบต้องทำแล้วก็ต้องแบบ เหมือนยุ่งนิดนึงค่ะเพราะว่าลงคอร์สเจ้าบ่าวเจ้าสาวเอาไว้แล้วก็ต้อง
อืม
plan เรื่องแบบฟิตหุ่นต้อง plan เรื่องแบบหลายๆอย่างที่แบบ
อะไรอ่ะ
องค์ประกอบเช่น photo booth หรือว่า backdrop หรือสถานที่อะไรอย่างเงี้ยคือ
ยกดอก อืม
ยังค่อนข้างยุ่งอยู่ค่ะ
อันนี้เราเป็น head ในการดูเจ้าบ่าวก็คือให้สิทธิ์เราหรือว่าอะไรในการดู เต็มร้อยไหมหรือว่าแบ่งกันดูอะไรไงครับ
จริง คือจริงๆอ่ะทางฝ่ายเจ้าบ่าวใช่ไหมคะเขาก็จะเป็นคนที่แบบว่ามะเหมี่ยวอยากได้อะไรบอกเลยเหมี่ยวก็เลยขอ
ครับ อืม
request ว่าอะไรก็ได้
อ๋อ
ง่ายๆและรวดเร็วที่สุด
อืม
ชุดไม่ต้องเปลี่ยนเยอะพิธีไม่ต้องเยอะเพราะว่าเราขอนิยามว่าเป็นเจ้าสาวที่ขี้เกียจ
<laughs>
หน้าไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน look ไม่เปลี่ยนทรงผมไม่เอาอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ให้เขาเต็มที่เลย
หน้าไม่เปลี่ยนผม อืม อืม
ชุดที่เตรียมไว้กี่ชุดคะ
อืม กี่ชุดครับ
เช้าชุดแล้วก็เย็นชุดค่ะไม่เปลี่ยนชุดเลย
แค่นี้เองเหรอทำไมมันเช้า
ขี้เกียจ
เช้าหนึ่งโอ้ มันดูนี่ไหมเธอมันก็ต้องแบบต้องสวยต้องอะไร
คือชุดของเมี่ยวอ่ะเป็นชุดมิลานซึ่งเขาขึ้นชื่อเรื่องความส้วยอยู่แล้วค่ะมันก็เลยเป็นอะไรที่เราไว้ใจชุด
ต้องเชง โอ เออ เออ
แล้วเราก็รู้สึกว่าด้วยงานแต่งทั้งที่เราต้องแบบ save energy ให้ได้มากที่สุดเราไม่อยากอ่อมโดยการแบบต้องรีบไปเปลี่ยนชุดรีบไปเปลี่ยนผมไม่ได้นอน
ไปเปลี่ยนหน้าเออ
เพราะว่าเราจะมีช่วงพักกลางวันที่เรารู้สึกว่าขอพักจริงๆขอนอนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมแล้วก็ไป
เจอ
after อะไรก็อีก step หนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่งค่ะก็อาจจะเป็นชุดธรรมดาไม่แบบอลังการ
อ๋อ ก็ธรรมดา อ๋อ
จากคอนเซปต์ของเราเจ้าสาวขี้เกียจอะคือคนรอบข้างเขามีคัดค้านบ้างไหมคะ
เจ้าสาวขี้เกียจ หรือ
ก็คนรอบข้างก็จะค่อนข้างถามว่าแบบเฮ้ยเอาอันนี้เพิ่มไหมหรือว่าอยากได้อะไรเพิ่มบ้างไหมแต่เรารู้สึกว่าแบบไม่อะเราเหนื่อยเราอยากแบบเอาจริงๆเราอยากให้คนน้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้
หรือตามเรา อืม อืม อืม
แต่ฝั่งเจ้าบ่าวก็คือญาติเยอะเพื่อนเยอะก็เลย
ญาติเยอะ
แล้วแต่ให้เขาเป็นคนแบบจัดการแต่เราแบบถ้าอะไรแบบ
อืม
save ได้หรืออะไรที่แบบน้อยได้อะเราขอให้น้อยมากที่สุด
อืม ไม่แต่เราอยู่ในวงการบันเทิงเพื่อนในวงการอาจจะเยอะอันนี้เราไม่เชิญเขาแบบให้หมดครบทุกคนเหรอไม่เมียว
เชิญ แต่คบอาจจะยาก
โอ้เหรอ
เพราะว่าด้วยเราก็ทำงานมาประมาณ10กว่าปีใช่ไหมเราก็เลยแบบคือปวดหัวมากในการเชิญแขกเพราะเรารู้สึกแบบคนนี้เราก็อยากเชิญคนนี้เราก็อยากเชิญรวมไปรวมมาเฮ้ยมันเยอะนะ
อืมอืม วันนี้เออว่าใช่ เป็นร้อยเป็นพันเป็นอะไรก็มีนะบางงาน
ใช่แล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ เหมือนเป็นการ เวลายิ้มนานๆอะ
อืม
เราจะยิ้มแห้งละเรารู้สึกว่าแบบ
อ๋อ
ขอให้น้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องฝืนต้อง อืม
ใช่
เวลาเป็นไหม
แล้วถ้าหลังจากแต่งงาน
อืม
แต่งไปแล้ว
วางแผนในเรื่องของการทำงานยังไง
ถ้าตอนนี้ยังไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นค่ะคืออยากลองแต่งแล้วก็ปล่อยให้มันโฟลไปก่อนแล้วเราค่อยมาดูทิศทางหลังจากแต่งว่าแบบควรจะยังไงหรืออาจจะอยากมีลูกเลยหรืออาจจะแบบอยากทำงานก่อนอาจจะแบบขอดูหลังจากแต่ง
อืม แต่เรื่องน้องเราอยากมีเลยไหมเหมือนเจ้าบ่าวเขาจะแบบเหมือนกันมีเลยใช่ไหมอยากมีเลย
ใช่ใช่ คือเราก็มีแผนไว้บ้างว่าแบบคือเจ้าบ่าวอ่ะอยากมีเลย
อืม
เราก็จริงๆเราก็ไม่ติดนะแต่เราก็ขอดูแบบอีกสักนิดนึง
ไม่ได้ติด อืม
ว่าแบบอะไรยังไงฮะ
เออมองภาพไหมถ้าเจ้าบ่าวอยากมีแล้วภาพการเป็นคุณแม่ของแม่เหมียวจะเป็นยังไงตอนนี้แบบวงการก็มีแบบน้องอะไรที่มี
มองภาพอยู่ค่ะแต่จริงๆอยากเลี้ยงเอง
ลูกขึ้นมาเออ อืม
ใช่ก็เลยค่อนข้างอยากจะเคลียร์เรื่องงานให้ได้มากที่สุดก่อน
อืม อืมกับโลกชาวโซเชียลล่ะเรามองในการเลี้ยงลูกอะไรในนี้มันจะมีแบบเออเธออย่างนั้นช่วยกันมาเลี้ยงเต็มกันไปหมดถ้าเผื่อเรามีนะตอนนั้น
ใช่ เรารู้สึกว่าเรา อยากเลี้ยงด้วย
ด้วย
ด้วยความคิดของเราเอง
อืม
คือถ้าบางคนอยากจะแบบว่าแนะนำก็ยินดีรับฟังแต่ว่าบางทีเราอาจจะแบบคือลูกของเราเวการเลี้ยงของเราการใช้ชีวิตของเราอาจจะไม่ได้
แนะนำ ของเรา
match กับคนอื่นหรือสะดวกเท่าคนอื่นอะไรเงี้ยเราก็อยากจะทำให้แบบดีที่สุดเท่าที่เราทำได้
กับ อืม อืม อืม
ณตอนนั้นเลยค่ะ
ได้มีการคุยกับแฟนไหมคะว่าคือพอหลังแต่งเนี่ยคือเขาอยากให้เราบอกว่าลดการทำงานหรืออะไรยังไงหรือว่าให้เป็นแบบว่าแม่บ้านแม่เรือน
อืม
มีคุยค่ะเขาก็เหมือนแบบว่าเดี๋ยวเขาจะลองวางแผนแต่ด้วยเมี่ยวอ่ะคุยกับเขาเมี่ยวอยากเป็นคนแบบอยากออกไปทำงานถึงแม้ถ้าไม่ใช่วงการบันเทิงเราก็จะหางานที่แบบเรารู้สึกว่าเราไม่ได้แบบเป็นภาระเขา100%อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ได้มากที่สุดด้วยอยากโฟด้วยตัวเองด้วยเหมือนกันอะไรอย่างงี้
อืม
คืออยู่เฉยๆไม่เป็น
อืม
ไม่เป็นอะด้วยทำงานมาตั้งแต่เด็กอ่ะ
ใช่ ใช่
ก็เลยรู้สึกว่าพอได้มาอยู่เฉยๆแล้วมันแบบ มันไม่ใช่อ่ะ
เบื่อเออมันไม่ใช่เราเนาะ
<laughs> มันต้องหาอะไรทำอะไรเงี้ย
ยิ่งเราทำอยู่ในวงการนะว่าเมียเนาะมันมีอะไรนู่นนี่นั่นตลอดเวลาใช่
ใช่ จะให้แบบมีลูกปุ๊บหยุดทำมันไม่
นิ่งเฉยเออเป็น เออแต่ต้องฝึกความเป็นแบบแม่สีเรือนไหมกับคงกับข้าวอะไรเราหรือ
ได้ ผู้ชายทำอาหารเก่งมากค่ะ
เก่งอยู่แล้ว อ๋อ แล้วเราอ่ะไม่จะแบบมีเมนูที่เขาแบบโปรดแล้วไปฝึกไปทำให้เขามีไหมมีคิดไว้ไหม
ไม่มีเขาทำให้เราทานเองค่ะ
ครับ
เขาไม่มีขอหรือว่าเอ๊ะแบบว่าทำแบบเมนูพิเศษให้เขาสักนิดนึงอะไรอย่างนี้
request อืม
เขาชอบทำเองค่ะเพราะเขาบอกเขาทำเองอร่อย
อ๋อ เมนูอะไรที่เขาทำแล้วให้มาเหมียวชิมแล้วก็บอกว่าอร่อยแล้วเราบอกว่าอร่อย
ผัดเต้าหู้เสฉวนเขาจะเป็นแนวครัวจีนค่ะแบบใช่เขาไปเรียนครัวจีนมาเขาก็เลยทำอาหารจีนอร่อย
อ๋อ อ๋อ
เราเข้าไปเป็นลูกมือบ้างไหมคะ
ใช่ ก็เป็นบ้างค่ะแต่บางทีพอเขาเห็นเราทำแล้วเขาก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ทำเองดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อืมโอเคสบาย
อืมอืมโอเคเนาะโอเคขอบคุณครับ
ใช่ ค่ะ